ก็แถลง
อืม
แต่ท่านฉลาดนะ เมื่อท่านฟังกัมพูชาแถลงแบบตอหลดตอแหลตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จทำตัวเองเป็นผู้เสียหาย เป็นผู้ที่ถูกรุกรานอะไรต่างๆนานา ท่านขอพูดเป็นคนสุดท้ายเลย
ครับ
เพราะขอร่างสปีชใหม่ เพื่อจะแย้งสิ่งที่กัมพูชาพูด
อืม
กัมพูชาเขาพูดว่าเขาเป็นเหยื่อ
ใช่
เราก็ต้องพูดว่าเขาไม่ใช่เหยื่อ เขาคือตัวการรุกราน
แต่เราอะ ใช่
กัมพูชาเขาบอกว่าเราละเมิด
ครับ
ข้อตกลง เราก็ต้องยืนยันว่าเขาแหละละเมิดข้อตกลง เขาว่าเรารุกรานเขาก่อน แต่เราสามารถพูดถึงเรื่องเขารุกราน เขาลุกคืบ เขาขุดสนามเพลาะ เขายิงเรา เขาระเบิดเรา เขาเอาโดรนเข้ามา มันแย้งได้หมด
ครับ
เขาพูดว่าเขาพยายามจะเจรจาสันติภาพ เราก็ต้องชี้ว่าเราต่างหากเราที่อยากจะเจรจา แต่เขาพูดตลอดเวลา ไม่ต้องโทร